กลับมาอีกครั้งกับโครงการลับสมองประลองปัญญาสรรหาหนูน้อยนักเล่านิทานครั้งที่ 6 การประกวดสุดน่ารักแห่งปีเพื่อเฟ้นหาหนูน้อยยอดนักเล่านิทานอย่างเป็นธรรมชาติ สัญจรทั่วประเทศ กรุงเทพมหานคร ระยอง ลำปาง ขอนแก่น และหาดใหญ่ ติดตามรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ www.motherandcare.in.th อย่าลืมตามลุ้นและตามเชียร์กันนะคะ
จนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกกวางก็ป่วยเดอเดอลาฟาซอลลาซีโดหน้าดำอย่างนี้หงุดหงิดทุกทีทำไมได้
โอ้โห ต้องเอา ต้องเอา
นิทานคุณธรรม ค่อยๆขยับ ขยับเข้ามาใกล้ๆเด็กหญิง
พระราชาจึงต้องตัดต้นไม้มากมาย เพื่อนำมาทำสิ่งต่างๆ ตามความต้องการของพระราชา
แข่งกันไหม
มาแข่งพ่นไฟ
ว่าสัตว์ตัวใดร้ายกว่ากัน
เต่าน้อยหมวกแดง กระตัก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  เสียงแม่นี่ปุยพูดอย่างตกใจ เจ้าห่านเฮฮาส่งเสียงเป็นเพลงอีเลงแข้งคอ หนูในไม่เด้งเองค่ะ ร้านเปิดประตูเข้ามาเองได้เลย เอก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 แมวนับล้านตัว แมวนับล้านล้านตัว
เผ็ดใบกะเพราและต้มยำผัดเผ็ดใบกะเพราและเอาใช้ง่าย ใครๆจึงชอบใช้
แต่เจ้าทำไรอะไม่อยู่หนูเต้นระบำส้มตำป๊อก
อีเลงเพลงคอ ไม่ใช่ฉันล็อกฉันล็อกกาบกา
ตั้งแถวตาแกว่งไกวปลิวลอยละลิ้วไปเลย โอ้ฝากเด็กๆฟักไข่หน่อยได้ไหมจ๊ะ แตกออกค่ะอิดนัก
ใครรู้จัก โรงเรียนอนุบาลเด่นล่า ชูมือให้ผมดูหน่อยครับ เสียงของจักรจันทร์ ดัง ดัง ดังออกไปไกล พี่หนึ่งก็อาจไปเล่นเกมข้างนอกกับเพื่อนๆข้างนอกนู่น แบะ แบะ ลิงดีกว่าแล้วกินกันเลย เห็นลูกโป่ง ลอยมา แก้วน้อยก็ร้องว่าลูกโป่งลอยได้ลูกโป่งลอยได้ กับลูกโป่งไปดีกว่าแล้วแก้วน้อยก็กระโดดกับลูกโป่งไปไปข้ามกินเจ้าแล้วแล้วทำไม ตาของคุณยายถึงได้โต โต พ่อไม่อยู่แล้วแล้วหนูจะอยู่กับใครล่ะคะ ฉันอยากเป็นนักร้องต้องพยายามฝึกฝนให้เสียงดีชอบปลูกต้นไม้กระรอกน้อยช่วยรดน้ำต้นไม้ สนุกจังเลย
ข้ากลับมาแล้วหวังว่าจะได้คำตอบจากพวกเจ้านะ ขอให้โชคดี ไปลาไปลา
ใจตั้ง เลิกงานมาแล้ว ดอกแก้วที่หอมจับใจ
สีน่ารัก เรียนสั้น
ตอน
นี่นะคะหัวหน้าผู้นะคะตอนนี้ให้เห็นความจัดแถวกันให้เรียบร้อยนะคะ มองกล้องประตูด้วยนะคะ
ตั้งเสาวิทยุ แล้วคุณยายก็ลงมือปลูกผักไว้หน้าบ้าน แล้วคุณยายก็ทำทางเดินเอาไว้รดน้ำผัก
ว่าพร้อมหรือยังไข่เป็ดก็ตอบว่ายังไม่พร้อมแม่นะฟ้าชูก็ถามพร้อมหรือยังไข่เป็ดก็ตอบว่ายังไม่พร้อม อีเกิงดวงนี้บ่มีหมู่เลย ทุกครั้งที่อีเกิงขึ้นมาบนท้องฟ้า ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกมนุษย์ก็รับหมดแล้ว เดี๋ยวอาหมอช่วยอุดฟันให้ด้วยอยู่หนูจะหายดีแต่หนูต้องจำเอาไว้ก่อนกินอะไรต้องดูให้ถ้วนที จงพูดกันอ้ ในดินแดนอันไกลโพ้นมีเมืองอยู่เมืองหนึ่งปกครองด้วยพระราชาและพระราชินี
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมีน้อยสีน้ำตาลน่ารัก
ว้าวนั่นคือตัวอะไรอะคะมีปีกเหมือนได้เหมือนตาแมลงวันเลย ฟันบนก็แปลงลงล่าง ฟันล่างก็แปลงขึ้นบน ฟันบนก็แปลงอายุ 8 ปี พวกเราคือทีมแทนรัก ขณะที่ลูกแกะน้อยซาบซึ้งใจอยู่นั้น หมาป่าก็ได้หันหลังไปเตรียมเคี่ยวน้ำซุป
ชื่อเล่นชื่อน้องข่าวดีครับ จะมาเล่านิทานเรื่องมดกับจิ้งหรีด
แม้ในฤดูฝนที่ฝนตกหนัก
เติร์ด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 
เจ้ามดก็ยังไม่ยอมหยุดพัก แต่ยิ่งกลับตั้งหน้าตั้งตาขนอาหารอย่างขมักเขม้น
เติร์ดตีลาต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 าเติร์ด
วันหนึ่ง ปู่จะพาหลานไปเที่ยวชมธรรมชาติ อ้าวปู่ไปเห็น เอ๊ะ ทำไมเป็ดมันถึงลอยน้ำได้นะ
แม่มีขนนุ่มๆรอบตัวไง
เย้
กลับมาอีกครั้งกับโครงการลับสมองประลองปัญญาสรรหาหนูน้อยนักเล่านิทานครั้งที่ 6 การประกวดสุดน่ารักแห่งปีเพื่อเฟ้นหาหนูน้อยยอดนักเล่านิทานอย่างเป็นธรรมชาติ โดยคณะกรรมการและที่ปรึกษาโครงการผู้เชี่ยวชาญด้านเด็ก สัญจรทั่วประเทศ กรุงเทพมหานคร ระยอง ลำปาง ขอนแก่น และหาดใหญ่ ติดตามรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ www.motherandcare.in.th อย่าลืมตามลุ้นและตามเชียร์กันนะคะ